สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้อัดไว้ดูนะครับ ตอน เอ่อ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ ก็งานหมดแล้วนะครับ รอกลับบ้านนะครับ สี่โมงก็ไม่เริ่ม เริ่มไม่มีคนมา
สองแปดครับ
เริ่มไม่มีคนมาแล้ว
นะครับห้านะครับรอบหน้า สองแปดครับ
อ่า ทีนี้ผมจะมาพูด เอ่อ เกี่ยวกับ ภาษา สมมุตินะครับ สมมุติ อ่ะ ลือกันแบบ โบราณโบราณเลย แต่มันใช้ได้นะ สำหรับผู้ที่ เอ่อ ยังไม่เข้าใจเรื่องสมมุติวิมุตติใช่ไหมครับ อ่า เริ่มนะครับ แต่ก่อนผมจะว่าอันนี้เป็นทุเรียนนะ แต่วันนี้เอาเป็นตามที่สมมุติกัน อันนี้ อ่า ไม่ต้องพูดก็ได้ ไม่ต้องตอบผมนะครับ อ่า อันนี้ไม่รู้สีมันจะเห็นหรือเปล่านะ กีเหลือง อ่า อันนี้ อันนี้เริ่ม เหลืองเหลืองเขียวๆนะครับ อันนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ อันนี้เขียว เออ แต่ว่า สาม สามชิ้นนี้คืออะไร เห็นไหม ก็คือกล้วยตามสมมุติ แต่ผมไม่บอกก็รู้เพราะว่าเรื่องนี้มัน เรา เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ได้กิน รู้รสชาติ กล้วยสุก กล้วยกำลังจะสุกกับกล้วยดิบมันมีรสชาติยังไงใช่ไหม เอาไปทำอะไรได้บ้าง เรารู้นะครับ นี่เรียกว่าสมมติภาษา ถ้าไม่สมมุติมันก็อาจจะไม่ได้ชื่ออันนี้นะครับ แต่คน คนที่ตั้งมาแต่ก่อนก่อนคนแรกอ่ะ นั่นแหละ เขาสมมุติเพื่อมันมีประโยชน์ไหมล่ะ เวลาให้ลูกไปซื้อตลาด เอาไปเอากล้วยสุกนะ จะมาทำกินหรือจะมา ทำหวานทำ ข้าวต้มมัดอะไรอย่างเงี้ย ไปเอากล้วยแบบว่า กำลังจะสุก รู้ละ เด็กรู้ละ สมมติมันมีประโยชน์ไง เออ อันนี้อะไร <laughs> อันนี้อะไร อ่า แตงโม แตงโมลูกเล็ก ไม่รู้สุกหรือยังนะครับ สมมติภาษา ถ้าเมื่อก่อนนะ คน คนแรกที่เจอ เขาก็อาจจะไม่เรียกว่าแตงโมก็ได้ ทีนี้พอมีคนเยอะๆขึ้น ก็จะให้ลูกไป ไปเอาไงทีเนี้ย ในป่า ไปเอาลูกอันนี้หน่อยนะ กลมๆนะ เอาแตงโมแล้วกัน นี่ สมมติ อ่ะ อันนี้มัน ก็น่าจะเข้าใจง่ายใช่ไหม สมมติภาษา แต่นี่เป็นสมมติ สมมติทาง คำสอนของพระพุทธเจ้า โอ้มันมีเยอะแยะเลยคำสมมุติใช่ไหมครับ แต่ไม่สมมุตินี่ไม่รู้เรื่องนะ เรียกว่าอยู่กับวิมุตติก็ให้รู้ว่า อ่าเป็นวิมุตตินะครับอยู่กับสมมุติ ก็ให้รู้เรื่องสมมุตินะครับ แต่คนมาเรียนนะจะต้องมาเจอด่านนี้หมดแหละ สมมุติวิมุตติเนี่ยอย่างเราเอา ผลไม้นะครับสักยี่สิบชนิดเนี่ย มารวมในตะกร้าเดียวกัน ยังไงเราก็รู้ว่า อันนี้ลูกอะไรลูกอะไรเราแยกออกหมดแหละ เออเพราะเรา เราโตแล้วแต่ถ้าให้เด็ก อนุบาลเนี่ยเขาอาจจะรู้เป็นบางอย่างที่เขาเคยกินใช่ไหมรู้รสชาติรู้ชื่อนะ เป็นบาง เป็นบางอย่างนะครับ แต่บางอย่างที่เขาไม่เคยได้เรียนรู้นะอนุบาลนะ หรือปหนึ่งปสองเนี่ยเขา
ห้าป้อมหน้าครับ
เขาก็จะไม่รู้ บ้านเราก็เหมือนกันถ้าเอาผลไม้ต่างประเทศมารวมๆกันเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าเราไม่เคยกินไม่เคยได้ยินชื่อใช่ไหม เป็นผลไม้บางอย่าง
เหมานะครับห้าครับป้อมหน้าครับ
เออแต่ทีนี้ว่า
แปดครับ
การเรียนเหมือนกันเรียนภาษาบาลีเนี่ยเห็นไหมพอเวลาเกิด เกิดวิมุตตินะเกิดอย่างพวกเราเกิดวิมุตติบางอย่างเนี่ย ปฏิบัติไปเรียนไปฟังไปนะครับพูดกันไปเนี่ยมันเกิดรู้อะไรขึ้นมามันไม่รู้ไง เฮ้ยอันนี้อะไร สมมุติ เออเรารู้ว่าร่างกายไม่ใช่เราเนี่ยเขาเรียกอะไร วิจิกิจฉาหรือว่าแยกรูปแยกนามใช่ไหม หรือถ้าเกิดรู้ละเอียดรู้แบบ รู้แบบ ทะลุปูโป่งเลยเขาเรียกว่าวิปัสสนาญาณใช่ไหม อันเนี้ยสุกอันเนี้ย กำลังจะสุกอ่า อันนี้กำลังจะสุกมีหลาย สี่ระดับนะ มีลูกเล็กๆด้วยเอาไปกินกับน้ำพริกอะไรเงี้ยดิบๆใช่ไหม รสชาติอะไรเรารู้หมดนะ เหมือนเวลาเราปฏิบัติธรรมนั่นแหละเราก็ปฏิบัติมามันก็
โรงเรียนรองน้ำแล้ว
เล็กๆก่อนใช่ไหมล่ะ กินยากต้องกินกับน้ำพริกเนี่ยกล้วยนะ พอสุกก็กินง่ายนะพอเราเรียนรู้มากๆเนี่ย เราก็จะเข้าใจง่ายขึ้นง่ายขึ้นใช่ไหมครับ อืม เอาไปผสมกันอยู่ในตะกร้าเป็นสิบยี่สิบชนิดก็รู้ ลูกไหน คือ ผลไม้ชนิดอะไรเพราะมีการสมมติมาแล้วมันมีประโยชน์ไง แต่พอเรียนรู้ธรรมะเนี่ยเรารู้เป็นปัจจตังของเราเนี่ยนั่นแหละ พอรู้แบบนี้เขาเรียกว่า แยกร่างกายขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเราต้องเรียนแยกไงเหมือนแยกกล้วย กล้วยดิบ กล้วยกำลังจะสุก กล้วยสุกกล้วยงอมอย่างเงี้ย กล้วยตากกล้วยอะไรเราเรียนรู้แบบนี้เพื่อที่ เราเรียนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพอเวลามันเกิดสภาวะเขาเรียก แยกรูปแยกนามได้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรภาษาบาลีใช่ไหมเราจะได้ หายสงสัยไง อืม ไอ้ที่เราเรียนอยู่เนี่ยมันก็คือเรื่องสมมุติทั้งหมดเลยนะ เนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์อยู่อย่างนี้ แล้วพระองค์ก็สมมุติมาเนี่ยใต้ลงมาทั้งหมด ตั้งแต่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าลงมาจนถึงรุ่นเราเนี่ย สองพันกว่าปีเนี่ย คือเรื่องสมมุติที่พระองค์ สมมุติขึ้นมาสอนนะครับอริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้า เราก็อยู่ในเรื่องนี้แหละตอนเนี้ย ถ้าเรายังไม่ ถ้าเรายังอยู่อย่างเงี้ยยังอยู่ภายใต้การเรื่องสมมติเนี่ย
รถตู้สายโก้โกเม่นะครับมาด้านหลังมียางไปด้วยนะ
ก็ต้องใช้อย่างนี้ไปก่อนเพราะไม่มีใครหลุดพ้นออกมาเหมือนพระองค์ใช่ไหม
ห้า
หลุดพ้นออกมาอย่างเงี้ยพระองค์อยู่เหนือหัวเราเงี้ย เรื่องสมมติทั้งหมดเลยเนี่ยใต้หัวลงไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น คำบาลีนะครับ พระไตรปิฎก นะครับ พุทธวจนะนะครับการรู้สึกตัววิปัสสนาอะไรมันเป็นภาษาสมมุติบทเลยครับ แต่แต่สิ่งที่เรียกว่าตรัสรู้พระองค์มันอยู่ในใจพระองค์ถูกไหม
แปดครับ
แต่พระองค์สมมติมา อ่า อริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้าใต้ลงมาเนี่ยใช่หมดเลยปัญจวัคคีย์ก็เรียนรู้จากคำสมมติพระองค์สมมติเมตตาสมมติสอนไง พอเกิดสภาวะรุ่นต่างๆก็มาตั้งชื่อวิปัสสนาญาณอาสวัคยญาณ แล้วก็ใครที่ใครที่เป็นเนี่ยอันเนี้ยกล้วยดิบโสดาบันนะครับ สกิทาเหลืองๆขึ้นมาหน่อยเหลืองมากมาหน่อยก็เรียกว่าอนาคา พอสุกเต็มที่รู้เรื่องหมดแล้ว ว่ากล้วยเนี่ยเอาไปทำอะไรได้มั่ง เราเรียนรู้ขันธ์ห้าเนี่ยมันเกิด อะไรได้บ้าง เป็นอรหันต์เนี่ยเขาเรียกกันนะอรหันต์เขาก็จะมีวิชาอย่างน้อยสองวิชา หนึ่งวิปัสสนาญาณสองอาสวัคยญาณนะครับ และที่สำคัญคือสิ้นกิเลส สิ้นกิเลสนี่คือสิ้นอะไรสิ้นสงสัยไง สิ้นสงสัยในเรื่อง เรื่องที่พระองค์ตั้งมาที่แรกก็คือว่าเกิดพระองค์ไปบวชพระองค์ออกศึกษาธรรมที่แรก ก็คือไปเห็นเทวทูตทั้งสี่ เกิดแก่เจ็บตาย นะครับ พระองค์ออกมาศึกษาว่ามันจะมีไหมไม่ตายไม่มีมีแต่ไม่เกิดใช่ไหมครับ นั่นแหละก็เกิดวิปัสสนาญาณอาสวัคยญาณคนที่ คนที่ศึกษาขันธ์ห้าแล้วต้องเกิดนะครับแต่ถ้าเกิด ไม่ศึกษาภาษาบาลีคือไม่ศึกษาภาษาสมมุติอ่ะ ก็จะไม่รู้ว่าอาการนี้เราเป็นอะไร อย่างเรารู้สึกว่าเออร่างกายเนี่ยไม่ใช่เราจริงๆพอเราเรียนขันธ์ห้าอย่างละเอียด อริยสัจสี่อย่างละเอียดครับมรรคแปดอย่างละเอียด เห็นไหม เราก็จะรู้เรื่อยๆรู้เรื่อยๆรู้เรื่อยๆเหมือนเราเรียนศึกษาเราก็อยู่ภายใต้ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าอยู่นี่พระองค์สมมติก็อยู่ใต้ลงมาเนี่ยทั้งหมดเราอยู่ตรงนี้ทั้งหมด น้อยคนที่จะหลุดออกไปจากสมมติ ตั้งแต่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าหลุดมาอยู่ข้างๆพระองค์คือรู้แล้วอ๋อ คนที่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้ใต้ ใต้คำสมมติพระองค์ขึ้นมาเนี่ยก็คือ จะเรียกว่าอรหันต์อะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจในในจิตใจพระองค์พระองค์รู้นะ สิ่งที่พระองค์รู้นะมันพูดไม่ได้ไง แต่ที่พระองค์พูดเนี่ยก็คือว่าพูดเพื่อให้พวกเราเนี่ย แบบว่ารู้ในระดับใดระดับหนึ่งตั้งแต่โสดาสกิทาอนาคาอรหันต์ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกหรือว่าไม่ต้องเรียนเวียนว่ายตายเกิดเลยนะครับ แต่ไม่มีใครเท่าพระองค์หรอกนะครับ จะรู้ยังไงเพราะว่าเนี่ยแค่พระองค์สมมติมาแค่สามหัวข้อ อริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้านะครับ เพราะเราไม่มีปัญญาไม่มีบุญบารมีสร้างมาเท่าพระองค์นะ อย่างมากก็หลุดออกมาจากเนี่ยระบบ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ที่สมมุติทั้งหมดนะเรียกว่าอวิชชาก็ได้ วิชาคือไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เรื่องที่พระองค์สมมุติมาเราก็จะยึดไงเขาเรียกว่าอุปทานยึด นั่นแหละบางคนถึงเอ๊ะทำไม บวชตั้งนานอะไรตั้งมาทำไมถึงแบบ มันไม่สิ้นกิเลสไง ไอ้ตัวสิ้นกิเลสตัวสำคัญใช่ไหม ต่อให้รู้หมดนะฮะเรื่องสมมติ รู้หมดเลยเนี่ย พูดภาษาบาลีอะไรถูกหมดเลยตอบคำถามได้หมด แต่ยังมีกิเลสใช่ไหม มีกิเลสแต่พระองค์เนี่ยสิ้นไปเลยนะ ไม่เอาอะไรไม่เอาสมบัติไม่เอาอะไร ครับโลภโกรธหลงไม่มีเลยครับ กามราคะอะไรแห้งหมดเลยนะครับนั่นแหละสิ้น แต่แต่เรารู้แล้วมันยังไม่สิ้นเท่ากับพระองค์ก็ยังดีใช่ไหมอย่างที่ท่านเรียกนั่นแหละ โสดาสกิทานาคาอรหันต์นะครับ เรื่องที่เราเรียนทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ภายใต้ความรู้พระองค์พระองค์อยู่นี่องค์สมมติอยู่เนี่ยไล่ลงมาข้างล่าง แต่มันก็ยังดีไงเหมือนกับเรา พอคนรู้ว่ามีนิพพานใช่ไหมมีโสดามีสกิทามีอนาคา มีอรหันต์เนี่ย ความความอยากเป็นคนดีอ่ะเราก็เริ่มศึกษา ศึกษามากๆปุ๊บบางคนก็ออกบวชไปอยู่วัด ศึกษาเองศึกษาตาม YouTube อ่า มาท่องจำใช่ไหมครับมาฟัง พระมั่งฟังโยมมั่งอะไรมั่งนะครับจนกว่าเราจะหลุดจากสมมุติทั้งหมดเนี่ย พระองค์อยู่นี่ แล้วพระองค์ก็สมมติ อริยสัจสี่มรรคแปดขันธ์ห้าแล้วก็มีพระไตรปิฎกมีพุทธวจนะมี มีต่างๆมีละสังโยชน์มี โพชฌงค์เจ็ด มีปฏิจจสมุปบาททั้งหมดเลยก็คืออยู่ภายใต้สมมตินี่แหละพระองค์อยู่นี่ นะครับความรู้จริงๆอยู่กับพระองค์นะครับที่จะตรัสรู้แบบพระองค์อยู่กับพระองค์แต่พระองค์ก็เมตตาสงสารก็สมมุติมาให้นะครับ แค่สามอย่างนี้ก็พอนะครับที่เราจะเป็น อริยบุคคลเป็นนักปราชญ์ได้ใช่ไหม แต่เมื่อใครมีปัญญามากๆขึ้นก็จะหลุดออกจากคำสมมุติทั้งหมดเลยแล้วก็มาอยู่ เรียกว่า คล้ายๆนะครับไม่มีใคร จะเก่งเท่าพระองค์แล้วในโลกนี้นะครับเอาแค่คล้ายๆคล้ายๆนะครับ ก็ ค่อยๆครับค่อยๆมัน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 ก็เหมือนนี่แหละ <laughs> เหมือนนี่แหละ ใคร ใครไม่โดนไอ้ปี ไอ้ไอ้ ค้างคาวกินใช่ไหม หรือไม่เกิดภัยแล้งหรืออะไรเงี้ยเราศึกษาไปเรื่อยๆเนี่ยสักวันมันก็อาจจะสุข บริบูรณ์เนี่ย เนี่ย เนี่ยพระองค์อยู่นี่พระองค์สมมุติมันก็หลุดออกจากตรงนี้ช่วงนี้ไปมาอยู่ จิตมันก็เห็น เห็นขันธ์ห้าทำงานไป โลภโกรธหลงก็มีหมดนั่นแหละแต่ว่า มันไม่ได้เป็นกิเลสไง มันเป็นเรื่องของร่างกายมันทำงานโดยออโตเมติกเห็นไหมเราหลับมันก็ยังหายใจได้ เอ่อยังพลิกไปนู่นไปนี่ได้นะครับ แต่จิตตัวเนี้ยพอมันเข้าใจแล้วมันก็จะเรียกว่าไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสารอีก เราก็ยังไงพ้นพ้นไปจากวัฏฏะวนออกจากปฏิจจสมุปบาท อวิชชา พวกเนี้ย สังโยชน์อะไรเนี่ยเราก็หลุดออกเพราะเราเข้าใจแล้ว อืม ก็ดูกันง่ายๆคนสมัยนี้ก็ดู สามอย่าง กายวาจาใจดีนะครับ ถ้าใคร พอที่จะสอนบอกสอนใครได้ก็มาบอกมาสอนทำช่องนะครับมาบอกมาสอนกันบางคนเชื่อก็เชื่อบางคนไม่เชื่อก็ไปว่าเขาไม่ได้ เพราะมันมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหม พูดอย่างเงี้ยฟังร้อยคนก็อาจจะเข้าใจได้แค่คน หรือสองคนนะครับมันไม่ได้เข้าใจทั้งหมดไง นั่นแหละมันเป็นเรื่องยากที่คน เพราะว่าคำสอนตอนเนี้ยหลังจากที่พระองค์ ตรัสรู้มา สองพัน กว่าปีใช่ไหมครับ เนี่ยไอตัวตัวแท้ๆเลยที่จะหลุดพ้นเหมือนพระองค์มาอยู่กับพระองค์ ตัวที่พระองค์สมมติมาให้ปัญจวัคคีย์สอนปัญจวัคคีย์เนี่ยเรื่องสมมติทั้งหมด คนก็มายึดตรงนี้มันไม่เลยออกจากจากตัวสมมติไปได้สักคนไงตอนเนี้ยแม้แต่ครูบาอาจารย์นะครับ ก็เดี๋ยวมาใหม่นะครับผม ขอนอบน้อมนะครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์คุณบิดามารดานะครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สาธุ ก็ กราบท่านอาจารย์วิทย์ครับ พี่ไพศาลโคตรพล พี่สโนน้อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้มีรายได้กับเขามั่งอีกสิบปีนะครับ